ไป เรามาดูสวนกล้วยกัน นี่ไฟโซลาร์เซลล์ของสวนนี้ อ่ะ สวนกล้วยนะจ๊ะ
นี่ไว้ให้วัว
คนล้มห้ามเดินข้าม อันนี้เขาเอาให้วัว นี่คือสวนกล้วย
นี่ละหองมีปะนะไง
เออ
แน่ไอ้ปะนอเขายังเต้นดอก
เออ
แต่เกือบตะแตงดานปีสัน
น้อมนั่นน่ะ น้อม โตร ตะโย ตะโยงเจง
เออ
สวนกล้วยจ้า โอ้ เดินพาชมหน่อยเถอะ เออ มะละกอ อู้ สงสาร อยู่เพื่อลูก นี่เขาเรียกอยู่เพื่อลูก นู่นกล้วย เดี๋ยวซูมให้ดูก่อน ขี้เกียจเดินเข้าไป กล้วยของนางมีแต่หวียาวๆ มากเลย โอ้ เยอะมาก
นี่อันนี้ต้องใส่แปลมันออกเลย มันกลางนะพี่
กล้วยจ้า ใช่
វាกลางนะพี่ นี่វាจะแปลมันออกนะ
กล้วยจ้า หวีละ 20 บาท หวีละ 15 บาทจ้า
แปลอันเดียวก็ประมาณแค่นี้
มันเยอะนะป้านอม
เออ វាច្រើនเกินไป เออ វាทำให้ไม่สวย
เออ แต่ก็พอถึงเวลามันแก่จริงๆ มันก็สวยงาม
จะมีเนื้อมาสนิทหนึ่ง
สากกระเบือยันเรือรบ
เออ อันนี้หนูเรียกกัน
อันนี้คือสวนกล้วย เราจะพาชมสวนกล้วยเด้อจ้า
อ่า
โอ้ เยอะ
สนิทเกินไป
หวีหนึ่ง หวีหนึ่งมันจะมี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 โอ้โห หวีหนึ่งมี 20 ลูก
พอแต่វាเกินไปปุ๊บ វាกลายเกิดถ้าវាไม่ต้องใส่น้ำอีกอะ
สวนกล้วยจ้า แต่ที่เห็นสวยๆ งามๆ แบบนี้ คือมันต้องรดน้ำจ้า นี่ถังน้ำ ถ้าไม่รดน้ำ ชีวิตบ้านนอกอย่างเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละ สวนเขาสวยมากจ้ะ สวัสดีทักทายทุกคนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้า บ้านเย็บผ้าจ้า